สวัสดีครับพี่หมีจะมารีวิวเป็นฟิลเตอร์ที่ถือว่าเป็นฟิลเตอร์ K&F Filter ที่ช่วยในการถ่ายรูปที่ทำให้รูปเนี่ยช่างภาพเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนางแบบก็จะดูดีขึ้นนะครับมันจะช่วยอะไรบ้างครับมันช่วยเรื่องของแบบบางทีในที่มืดเนี่ยใต้ตาเนี่ยทำให้เราเป็นเงาตามันทำให้เพิ่มความเป็นมิติ เห็นตาแล้วก็ไม่ไม่ได้ดำเกินจนเกินไปแล้วก็ผิวเนี่ยก็จะเนียนขึ้นเหมือนเหมือนเป็นฟุ้งๆหน่อยนะครับอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็บางคนถ้าคนที่ไม่ชอบอความนุ่มหรือว่าความฟุ้งเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องซื้อฟิลเตอร์นี้ก็ได้แต่ว่าบางทีเป็นบางงานที่แบบเออมันต้องการความเนียนดูถ่ายคนเนี่ยก็จะเป็นสำหรับนี้นะแต่ก็เลยพี่หมีก็เลยมันมีตัวหลายตัวแหละหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับแปดก็มีนะหนึ่งทับแปดก็จะฟุ้งน้อยสุดนะครับหนึ่งทับหนึ่งที่พี่หมีซื้อมาเนี่ยมันก็เพิ่งออกมานะครับแล้วก็ถือว่า มันฟุ้งที่สุดเลยนะเดี๋ยวเราก็ซื้อแล้วก็ซื้อที่ฟุ้งที่สุดเลยนะเราจะเอาเข้มเนี่ยเราไปปรับในคอมปรับในโทรศัพท์อะไรก็ได้นะก็ดูเดี๋ยวพี่หมีใช้ดูรูปที่ที่ถ่ายมานะถือว่ารูปมันก็คือฟุ้งสะใจเลยผิวก็ทำให้เราผิวเนียนขึ้นหน้าก็จะสว่างขึ้นมันช่วยได้เยอะในเวลาที่แบบเออแสงอาจจะย้อนหรือว่าเป็นเงานะครับไปถ่ายมาก็ถือว่าเออรูปมันก็ดูดีขึ้นนุ่มขึ้นก็ถ่ายง่ายขึ้นแล้วก็มาเกลี่ยในคอมก็ง่ายขึ้นนะถือว่าใครที่ถ่ายคนเนี่ยต้องมีนะครับแล้วก็ หลายๆคนคงจะชอบนะเพราะว่ามันทำให้ผิวเนี่ยเราเนียนขึ้นนั่นเองหน้าก็สว่างขึ้นทำให้รูปเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นเนี่ยพี่หมีก็เอาไปถ่ายผลไม้หรือว่าถ่ายที่มันเย็นๆเนี่ยรู้สึกว่าเออถ่ายแล้วมันนุ่มมันสดชื่นนะใครสนใจก็เดี๋ยวพี่หมีทิ้งลิงก์ไว้ที่ lazada นะถือว่าราคาก็ไม่ได้แรงมากนะก็คือป้องกันหน้าเลนส์เราด้วยแล้วก็ถือว่าใช้แล้วก็มันมีหลายขนาดนะครับมีหกสิบเจ็ด สามสิบสอง ห้าสิบห้าอะไรก็คือเราก็เอาไปติดตั้งในเลนส์นั้นได้เลยจะมีตัวที่ถือถือว่าพี่หมีซื้อมาแล้วก็คือตัวที่แบบ cover ครับเหมือนเรามีหน้าเลนส์ใหญ่เนี่ยเราก็สามารถเหมือนเรามีเลนส์สองตัวนะเรามีหน้าเลนส์ใหญ่อ่าหกสิบ หกสิบเจ็ดตรงนี้ใช่ไหมเราก็ไปซื้อตัว cover ที่มันเป็นหกสิบเจ็ด ห้าสิบห้ามันก็สามารถที่จะใส่เลนส์ fix ของเราได้ด้วยนะถือว่าเออเราเอาก็ไปใส่เลนส์ fix ด้วยแล้วก็ไปใส่เลนส์เขาเรียกอะไรเลนส์ normal เราอีกแล้วก็ได้สองเลนส์เลยนะครับวันไหนเราเบื่อเราถ่ายในงานเนี่ยเออมันก็ใช้เลนส์ normal ไปแต่ว่าวันไหนที่เราถ่ายคนเนี่ยหรือว่าพื้นที่กว้างๆเราก็เลนส์ fix เนี่ยมันก็ทำให้เราได้รูปที่สวยขึ้นนั่นเองนะและนี่ก็คือหน้าตาของมันนะฟิลเตอร์ถือว่าเออมันจะจะดูข้างๆมันจะมีความน้ำเงินน้ำเงินทำให้ฟุ้งนะครับของของ K&F นะถือว่าแบรนด์นี้ใช้ดีแล้วก็เอ่อหลายรีวิวเขาก็รีวิวมาครับก็ตัวนี้ก็มีรีวิวแค่ หนึ่งจุดสอง หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดแปด ของพี่หมี หนึ่งจุดหนึ่ง นะใครดูคลิปนี้ก็ถือว่าใคร จะมาสายฟิลเตอร์ก็เอาไว้สุดนะฮะจะไปเอาทำไม หนึ่งจุดสี่ นะแต่ว่าใครบางมีหลายตัวก็แล้วแต่สถานการณ์ก็ได้บางงานก็นางแบบก็อาจจะไม่ได้อยากให้ฟุ้งมากก็คือว่า หนึ่งจุดสี่ ก็กำลังดีนะครับกลางๆนะแต่พี่หมีก็ถือว่าซื้อแล้วก็ซื้อที่แบบฟุ้งไปเลยนะครับ เข้มๆหรือว่า แข็งๆเนี่ยเราก็ใช้กล้องปกติเลนส์ปกติก็ได้นะครับโอเควันนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายมาเสร็จแล้วเดี๋ยวได้ดูรูปตอนจบไปเลย